สวัสดีค่ะ มากินทอดปลาแซ่บๆ พี่น้องนะคะ แล้วก็ตำไทยอร่อยอร่อยเปรี้ยวหวาน แล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดของปลานะคะ พี่น้อง อร่อยอร่อย มามามา ผู้ละคำสองคำ ผู้ละคำสองคำ เบิ่งน้ำจิ้มเขา ยายละเอียดชิมแล้วนะคะ ผ่านโอเคนะคะ ออกเปรี้ยวหวานสามรสนะคะ หน้าตาดีมากนะคะ ส้มตำกับส้มตำไทยพี่น้องป้องปายนะคะ ออกเปรี้ยวหวานเหมือนกันอร่อยนะคะ คนที่ไม่ชอบกินเผ็ดก็จะพอดี นี่นี่นี่ กินกับทอดปลาพอดีเลยพี่น้อง มาค่ะ ยำอยู่นี่ก็กินทอดปลาแหละพี่น้อง มาค่ะ มา มากินนำกัน มามา มีถั่ว มีแตง มากินกับบรรยากาศ อากาศเย็นๆ ลมว่อยๆ อยู่ทุ่งนาพี่น้อง มาค่ะ มา อาหารอร่อยมาก มากินมาชิมค่ะ โอ้ เนื้อปลา โอ้โห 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 เลย กรอบๆ กรอบๆ ทอดใหม่ๆ กรอบๆ กรอบๆ เลยนะคะ พี่น้อง นะคะ น้ำจิ้มเขาก็แซ่บๆ ตอนนี้ก็อยู่ร้านอาหารนะคะ ก็ไม่ได้ทำกินอยู่บ้านนะคะ ก็มานั่งเล่นกับเพื่อนนะคะ รอเพื่อนๆ นะคะ ก็สั่งมากินก่อนสักสองอย่างนะคะ อยู่แถวจังหวัดอุบลราชธานีของเรานี่เองนะคะ พามาชิมอาหารอร่อยๆ นอกสถานที่กันนะคะ วันนี้นะคะ หลังจากเราที่นั่งอยู่บ้านตั้งหลายวันแล้วนะคะ ก็ออกมาเลาะบ้างนะคะ เพื่อหาคลิปใหม่ๆ มาฝากพี่ฝากน้องของเรานะคะ อาหารหน้าตาดีมาก เดี๋ยวก็จะตามมาอีกประมาณสองสามอย่างนะคะ รอชม รอชม มา เดี๋ยวจะมีอะไรตามมาอีก รอชมกันนะคะ มาแล้วข้าวผัดของเรา ข้าวผัดอร่อยอร่อย ข้าวผัดกุ้งพี่น้องป้องปาย กุ้งตัวโตๆ โอ้โห โอ้โห เลย มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ ข้าวผัดกุ้ง ตามติดด้วยกุ้งอบวุ้นเส้น โอ้โห มาชม มาชม มาชิม มาชิม โอ้โห ตอนนี้ยายละเอียดก็อยู่ข้างนอกนะคะ พี่น้องนะคะ พุ้นนะ กุ้งตัวใหญ่ๆ พี่น้องนะคะ น่ากินไหมคะ น่ากินไหมคะ หอมฉุย หอมฉุยเลย นี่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  ตอนนี้ก็เป็นอาหาร หนึ่งคือ กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ สองคือข้าวผัดกุ้งนะคะ สามคือเมี่ยงปลานะคะ สี่ก็คือตำไทยนะคะ มากินมาแซ่บนำกันแล้วพี่น้องป้องปายนะคะ เต็มโต๊ะเลยนะคะ มีแต่จานบิ๊กๆ นะคะ มากินมาชิมกันค่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆ มา ความอร่อยก็จะเกิดขึ้นนะคะ อื้อหือ อื้อหือ อื้อหื มาแซ่บนำกันละ มาแซ่บนำกัน ตอนนี้ลมแรงมากเลยนะคะ โอ้โห ลมแรง ลมแรงนะคะ อากาศดีไม่พอ ลมแรงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มาพี่น้องป้องปาย มากินทอดปลาใหม่ๆ ทอดปลานิลตัวใหญ่ๆ ใหม่ๆ จิ้มน้ำจิ้มเด็ดๆ กันนะคะ นี่พี่น้อง กรอบๆ กรอบๆ นะคะ นี่ เบิ่งน้ำจิ้มเขา ฉ่ำๆ ฉ่ำๆ เลย มากินมาชิมกันค่ะ โอ้โห โอ้โห น่าอร่อยมาก แซ่บ มากินตำไทยกันค่ะ บ่ายๆ ต้องจัดตำไทยนะคะ มันจั่งสิส่วงพี่น้อง อุ้ย หอมหอม หอมพริกหวานนะคะ มากินตำไทยกันนะคะ โอ้โห มีกุ้งแห้งด้วย มาชิม มาชิมค่ะ อร่อย หน้าตาดี แซ่บ ข้าวผัดกุ้งตัวโตๆ ของแท้แน่นอน มา มีมะนาวด้วย เราจะมาบีบมะนาวใส่เลยนะคะ อันนี้ก็คือข้าวผัดกุ้งเด้อพี่น้องนะคะ ของแท้แน่นอนก็ของแท้ ของแท้ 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 แซ่บแซ่บ
ซื้อรถใหม่คันหนึ่ง
กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ อร่อย อร่อย มากินมาชิมด้วยกันนะคะ แซ่บมาก จัดเต็ม จัดเต็ม แซ่บแซ่บ เจ้าย่างไปให้เราเบิ่งเนี่ย ถ้าเราบ่เห็นเรา
เห็นแล้วพอแล้ว
กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ แซ่บแซ่บ พี่น้องป้องปายมากินมาชิมกันนะคะ
เป็นข้างขวา เป็นตะคริว
เด็กน้อยหมู่นี้เข้าใจว่าเฮาเว้าเล่นมั้ง